ในวันที่แย่สุดๆของเมียฝรั่งในต่างแดนเนี่ยบอกเลยนะว่า ไม่มีใครไม่มีครอบครัวที่เข้าใจไม่ครอบไม่มีครอบครัวที่รู้เพราะเมียฝรั่งอืมมาใหม่ๆนะฮะ จะไม่กล้าที่จะพูดให้กับแม่ได้ฟังพี่น้องได้ฟังเพราะห่วงความรู้สึกไม่อยากให้แม่ต้องคิดมากไม่อยากให้พี่น้องต้องห่วงเพราะเราเพิ่งก้าวมาความอดทนแม้มีน้ำตานะคะร้องไห้เนาะคนที่ จะเข้าใจกันได้ก็ชีวิตเมียฝรั่งด้วยกันในต่างแดนถ้ามีเพื่อนดีให้ อยู่ใกล้ได้ปรึกษาได้ผ่อนคลายนะ ได้ระบายบ้างถึงแม้จะช่วยเหลือในภาคปฏิบัติไม่ได้ก็ยังดีนะคะแนวคิดข้อคิดก็เอาไปปรับกับตัวเองอันเนี้ยแหละคือจุดหนึ่งที่ยายจ๋าฝากถึงครอบครัวทางเมืองไทยลูกเต้าที่มาอยู่ในทางไกลเขาจะทุกข์เขาจะสุขไหมนะเออในความรู้สึกนี้ก็ให้ส่งกำลังใจให้กันนะเพราะคนอยู่ไกลนะเลือกที่จะมาเพื่อหวังมีอนาคตที่ดีให้กับตัวเองให้กับพ่อแม่ให้กับลูก ชีวิตบางทีการเอาผัวฝรั่งเนี่ยยังไม่ทันได้เรียนรู้นิสัยกันจริงจังนะคะแต่ก็ต้องเสี่ยงหลายคนบอกว่าอ้าวไม่รู้นิสัยเขารีบแต่งงานกับเขาไปทำไมอ่าในจุดปัจจัยนะกลัวจะมีฝรั่งมาขอเลือกแต่งงานได้มันก็ไม่ใช่ง่าย เนาะอ่าแต่พอเลือกมาแล้วอ่ามันเป็นจุดเริ่มต้นที่เราต้องเรียนรู้กันนะคะอ่ายายจ๋าก็เชื่อมั่นเสมอว่าฝรั่งยอมลงทุนแต่งงานเรามาเดินเรื่องให้เรามาเขาก็เริ่มต้นด้วยความรักแหละเขาก็คิดว่าจะอยู่กับเราได้เขาถึงได้เอาย้ายเรามาแต่พอมาอยู่ด้วยกันจริงๆอ่าหนึ่งนิสัยเข้ากันไม่ได้สองภาพความเป็นจริงที่อยู่กันนานนะคะมันก็เป็นช่วงปรับชีวิตเนาะเคสอย่างเมื่อวานนั่งคุยกับอ่าพี่เขาเนี่ยในเบลเยียมของเรานะฟังแล้วก็เศร้าใจแล้วน้ำตา อ่าของผู้ที่ไม่มีทางออกนะคะแต่อยากระบายแล้วอยากได้ความคิดเห็นเนาะจากยายจ๋าหรือ เอฟ ซี ทุกๆคนนะคะที่เป็นพลังกำลังใจที่เข้าใจคือคำหนึ่งว่า ไม่กล้าบอกแม่ไม่กล้าบอกพี่บอกน้องอืม ชีวิตคนมาอยู่เมืองนอกเนี่ยเข้าใจเลยว่าต้องทนแค่ไหน เคสคำว่าทน นะทนหนึ่งเราต้องปรับในช่วงทนบางทีชีวิตคู่เราพอปรับเข้าใจนะถอยกันคนละห้าสิบห้าสิบสิ่งไหนที่เขาไม่ชอบอ่าเราก็ถอยบ้างนะบางอย่างได้บ้างเสียบ้างอ่าแล้วให้เวลาไปเราอาจจะคืนดีกันได้นะฮะอาจจะเป็นคู่ของเราเนาะสองเราทนนะฮะเพื่อให้เราเข้มแข็งเพราะเราไม่เลือกที่จะกลับประเทศไทยเราเลือกที่จะอยู่เพราะอย่างน้อยเราเห็นช่องทางการทำงานหาเงินได้ ช่วยเหลือครอบครัวได้แต่ณปัจจุบันสิ่งที่ต้องทนนะข้อที่สามสิ่งที่ต้องทนก็คือเราจะต้องทนและก็ เรียนเพื่อเอาสัญชาติอ่าแล้วก็ทำงานคู่เพื่อให้เรายืนอยู่ได้ อ่ามันอาจจะเป็นเวลายาวนานสามปีถึงห้าปี ห้าปีถ้าเราเรียนจบเพราะณปัจจุบันนี้ สองจุดหนึ่ง นะถึงจะขอสัญชาติได้และอย่างน้อยเรามีสามีเป็นตัวตนนะมันก็จะของ่ายกว่าที่เราจะไปขอคนเดียวเพราะฉะนั้นนี่คือสิ่งหนึ่งที่เราจะช่วยเป็นพลังกำลังใจและให้แนวทางกันและกันในชีวิตต่างแดนถ้าเกิดปัญหาชีวิตคู่มันไม่ได้ราบรื่น นะแต่เราต้องฝืนทนเพื่อที่จะเข้มแข็งเพื่อที่จะทำงานนะ เพื่อที่จะยืนอยู่ได้อย่างแกร่งสมัยก่อนยายจ๋าเคยช่วยเพื่อนนะ เพื่อนเคยเขาเรียกว่าเพื่อนใจเด็ดเนาะโดดคว้าผู้ชาย เซ็นรับรองต่อได้แต่ณปัจจุบันกฎหมายมันจะมีในแบบอย่างว่าถ้าเราไม่ถึงกำหนด หย่าร้างกันนะ เขาจะส่งตัวเรากลับประเทศไทย อ่านี่ก็เป็นข้อหนึ่งที่สาวเมียฝรั่งใหม่ๆจะต้องจำยอมจำทนไปก่อนเข้มแข็งจนกว่าเราจะได้สัญชาติจนกว่าเราจะยืนได้ด้วยตัวเองแล้วก็ต้องหาทาง เรียนรู้ระบบกฎหมาย จุดช่วยเหลือตัวเองในประเทศนั้นๆเพื่อไว้ป้องกันตัวเองไปด้วย บอกเลยนะพอทุกคนมาเจอปัญหาแบบนี้ต้องใช้สติมากๆเพื่อที่จะ ระวังความปลอดภัยของตัวเองนะคะระวังเนาะเออ ในการที่อยู่กับผู้ชายที่เขามีอารมณ์รุนแรงพี่น้องคะ เสียงร้องไห้เสียงสะอื้น สุดแสนทรมานหัวใจนะจะกลับก็ไม่ได้จะไปต่อก็ไม่รู้จะรอดไม่รอดยายจ๋าได้ยินเนี่ยยายจ๋าสุดทรมานในหัวใจมากๆเออก็ได้เพียงแค่เป็นกำลังใจนะฮะเคสแบบนี้ไม่ใช่แค่เคสเดียวเนาะอ่าเจอบ่อยและเยอะมากนะฮะแต่ทุกคนอ่าจะเข้มแข็ง ไปได้นะด้วยการกระทำของตัวเองจะต้องค่อยเป็นค่อยไปค่อยมีสติทุกสิ่งทุกอย่างแล้วก็เรียนรู้รับอารมณ์ของผัวนะที่คือวันนี้เราได้ชื่อเลือกเขาว่าผัวนี่แหละ เนาะให้ได้แล้วค่อยแก้ไขปรับเพื่อเพียงแค่ทนเพื่อเพียงแค่เราเข้มแข็งพี่น้องคะ อืมแต่การรุนแรงทำร้ายเราต้องเก็บหลักฐานหนึ่งละสองเราต้องไปหาหมอสามเราก็ต้องเรียนรู้ทางอำเภอโซเชียลที่ช่วยเหลือเอ่อชีวิตเมียฝรั่งที่เจอสามีรุนแรงเพราะแค่เป็นเราไม่ต้องไปจดจ่อว่าเธอเอาฉันมาอืมฉันรักเธอทำไมเธอถึงทำแบบนี้ครั้งเราอาจจะได้เปิดใจพูดคุยและถามเขาแล้วนะฮะแต่มันไม่ลงตัวเราก็เปลี่ยนมองผลประโยชน์ อ่าหนึ่งมองผลประโยชน์มองคิดว่าเป็นใบเบิกทางสองคิดว่าเป็นจุด อ่าหลักค้ำประกันให้เรายืนอยู่นี้ให้ผ่านพ้นไปณที่นี้ อ่า แต่ถ้าร้ายแรงจนชนิดที่ว่ารุนแรงเราก็ต้องเอาชีวิตเราก่อน อย่างอื่นค่อยว่ากัน อย่าเสี่ยงกับการคำว่ารุนแรงนะทุกคน ยายจ๋าขอบอกเลยเพราะตัวเองอยู่กับตัวเองคำว่าเสี่ยงกับที่ว่าความรุนแรงของอารมณ์ผู้ชายไบโพล่าหรืออารมณ์แบบสองขั้วอ่าทีดีก็ดีสุดใจอ่าทีร้ายอือหือก็ทำได้ทุกอย่างอันนี้ทุกคนต้องพินิจพิจารณาถ้าผู้ชายแบบนี้มันเป็นอะไรที่เสี่ยงมากๆนะอืมถ้าเราไม่ทันเนาะเออชีวิตเราอาจจะไม่รอด แต่ถ้าแค่อารมณ์ฟุ้งฟิ้งหรือเรื่องอาหารการกินเราก็พอที่จะทนได้เพื่อที่จะเราเอาสัญชาติเพื่อที่จะอยู่นะ ก็เป็นกำลังใจกันพี่น้องอืมเรื่องราวเมื่อวานนี้ได้นั่งคุย เอ่อฝ่ายเจ้าของเรื่องก็ขอบคุณขอบคุณยายจ๋ายายจ๋าก็ขอบคุณเช่นกันและวันนี้เราได้คุยกันคำพูดของยายก็หวังว่าจะให้เจ้าของเรื่อง มีพลังนะฮะเออแล้วก็อ่านนิสัยสามีออกเพื่อที่จะถอยเราอย่าไปชน เราอย่าเดินชนนะทุกกรณีเพียงแค่เราปรับเพื่ออยู่อยู่เพื่อยืนได้เพื่อได้สัญชาติแล้วฉันจะบายบายเธอให้ดูแต่ในช่วงอยู่ด้วยกันก็อยากให้ลองดูอ่าบางทีความเข้าใจเราอาจจะยังไม่พอ อ่าสุดท้ายหลายคู่ไม่ได้ทิ้งกันนะอ่ารักกันมากขึ้นกว่าเดิมก็มีอันนี้ก็แอบหวังเนาะเอามาดูกันไปเป็นกำลังใจกันต่อไปพี่น้องค่ะ